สวัสดีครับผมพี่น้อง พามาชม พี่น้องเพิ่นยกสลุงครับ เห็นสลุงอยู่นี่สองอันสองหรือสาม สาม ยกสลุงโอ้น้ำบกแห้งครับผมน้องไม้ซัด น้องไม้ซัดหมานบ่นอครับหมานไหม
บ่
มีแต่ปลาน้อย
น้อย
น้ำมันบกคักเนาะ
น้ำมันบกคักโพด
แห้งเบิดแม้ตั้งปุ่นก็แห้งคัก
เสียกันมามันก็ปลากันแย่งปลา
เข้าเจ้าเริ่มเข้าเจ้าเริ่มปิดน้ำ ตกเบ็ดก็มีตัวนี้โอ้ทั้งปุ่นก็สลุงบ่ปุ่น ปุ่นกำลังมาปุ่น
แม่น
รถปิกอัพมา
แม่น อยู่นี่
อ่าปลาน้อยกับปลาละ <laughs> ขอให้มันถือก โอ้
บางน้ำมันขึ้นหันปาก
น้ำมันน้ำมันซ้ำนั่นบ่
นั่นมันหลายอยู่มันบัดนี้มันมัน
น้ำซ้ำนี่แล้วมันบก
ยังยังถึงอยู่บ่นั่นน่ะ
แม่นนี่แหละ มันลมได้นี่
ล่มติ
ลมตมได้นี่
มันแห่งลม
โอ้
ช่วงน้ำมันไหล
ยกสลุงเด้อครับผม
บาทแห้งโอ้ยบาทละสองละสาม
โอ้อันทางเขาเขาทั้งพุ่นก็ได้บ่
แม่นถ้าพุ่นก็ได้
โค้งมาพี่
คุณก็ได้
ออกบ้านท่าเดียไปเพิ่นบ้านนั้นท่าโป้
ทั้งพุ่นก็คนตึกแหเพราะแนมไปเห็นคนตึกแหทั้ง
หลายที่ดอกมือคนเจอแห
เมื่อ แม่นอากาศมันร้อนเนาะ อากาศร้อน
เกียมาปากก็ยังบาด
นั่นเนี่ยเต้นออกซ้ำ
เต้นออก
แล้ว
ปลายังมันนี่
คืออะไรปลาขาว
ปลาขาวมันเต้นมันตื่นเนาะ
นกกาอะไร
ยกสา น้ำโบกหลายครับผมพี่น้องอยู่อยู่โซนทั้งผุนก็มีเด้อ
ช่วงน้ำหลายๆนั่นโอ้ยยกปลาแย่งปลาเทียมปลา
แม่นบ่
หลายแล้ว น้ำบกแล้วมัน
ผมมาบ่ท่วมแล้ว
ไปน้ำน้ำ
มาบ่ท่วม อยู่ทั้งผุนก็มีเด้อครับผมเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งโซนทั้งผุนครับ น้ำบกคักเด้อครับผมพี่น้องเห็นเกาะเห็นแกงไปเบิดละ ทั้งผุนคือสิแม่นตกปลาเนาะ โอ้ยแห้งคัก ประวัติศาสตร์ เริ่มปิดน้ำบ่น้ำไหลหนีเบิด
มาตึกแห
มาตึงแหคักเด้อติ
จ้า
หาปลาเหยาวครับ หาหูปลาเหยาวพ่อเราบ่
บ่ครับ
ข้องมันเป็นตะมีเนาะ มันก็อยู่จั่งซี้นะปลาเหยาว ร่องข้างหน้า กัด กัดด่างตึกแหครับผม ทั้งทั้งผุนก็ไล่มา มันสิไปว่าเราได้ให้ปลาหากัน
อย่างน้อยฮัดเอา
แซ่หมดหนึ่งอีหลีตลาด
เอาต้นนี้มาใส่
เออแซ่หมดหนึ่งอีหลี
ตึกแห มาตึกแหแต่ว่าได้กบอ้าวนี่กบหลายครับ
เอิ้น
กบหลายครับ
เอิ้นหัวหน้าแซ่
แถวท่ากระเสริม
ตึกกบ
ขึ้นท่ากระเสริมบ่ ขึ้นตำบลไส้มูลครับผมมเป็นท่ากระเสริม น้องไม้สัตว์ครับผมกบหลายค่ะขนาดกบธรรมศาสตร์ มาวานแหแต่ว่าหนวานได้กบแล้ว กบหลายเบิ่งตัวกบ <coughs> มีไม่เป็ดหน่อยเกินเป็ดนี่เนาะ ห้อยหาขาบ่ล่ะ
หากี่ดอก
ใส่แต่ตัวมันมันไปได้ติโอ้นี่ กินปลาพอดีเอ้าบ่เห็นตัวกบไปใส่ละ
มันอยู่ในนี่
โอ้ไปทางพุ่นแล้ว <laughs> เห็นกบตัวหนึ่งครับ หางยางเนี่ยนะ กินปลาบูซะเนาะ <laughs> กัดด่างไว้ น้ำพอดีเลย น้ำบ่เลิก คนหาปลาหลายเลยตีเบ็ดก็มีน้ำก็บกน้ำแห้ง ฝนบ่ตกครับ พี่น้องเพิ่นก็ชาวนาเพิ่นก็สูบใส่เขาแล้ว ฝนที่ทิ่มช่วง น้ำในบกพี่น้องเพิ่นได้มาตึกแหบัด
ทางกันเรือเที่ยวที่ไหน
ปลาอยู่ท้องง่วยอ่ะ
ทางเรือ เที่ยวที่ไหนทาง
ปลาก็บ่บ่อนมันบ่บ่อนเด้ปลาคันบ่มีอันนี้ บานสาวเลย ตะเกาปลาสอยปลานี่หลายเด้ปลากระแยงปลาอิหยัง
ผิด
เนี่ย
ไอ้บ่ค่อยไง
ก็ใหญ่ <laughs> เอาอยู่วะล่ะเฮีย
รุ่นโลครับนี่ ขึ้นว่าหัน
นี่ปลาใหญ่อยู่เด้อครับ
เอาจัดไปพี่
น้องไม้สัตว์ น้ำกำลังอันนี้เด้อครับผมพี่น้อง บไดีลื้อยาก หวยเป็นแปลนเลย น้องไม้สัตว์ น้ำแห้งครับ เกษตรกรสไลด์ชาวนาเพิ่นสูบน้ำใส่เขาน้ำได้บก น้ำก็พอดีพอดีเลย
โอ้เหียทางกูตา
เอาที่แล้วเนาะ
อืม อู้อู้แล้ว
อืม
ไม่ยังเหรอ เหยียบหลังมันบ่
ละเดี๋ยว เดี๋ยวลาเดี๋ยว
มาที่ทาซ้อนยากดิ
ตาซ้อนติ ซ้อนแหซ้อนแหติ
มามา
เหยียบหลังมันแล้วติ จิกจิกตีนอีกรอบหนึ่งครับผม สงสัยติดตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่ ไปเหยียบหลังพอดีอ่ะ
ลาหยุดก่อนลาอย่าเฝ้าเตียง
โอ้คอใหญ่เด้อนี่เด้อ ใหญ่บ่ใหญ่ จิกตีนอีกรอบสองนี่
โอ้
บ่มั่นใจ เหยียบหลังส่งตัวใหญ่เด้
อย่าด่าอย่า
เอามันหมานเบิ่งอยู่หน้ากล้องพอดีเลย
นี่นะ
เผารูดตัวน่ะสองอันพุ่น ผูเผาเพิ่นนี่
แม่นแม่นดีตลา
สองอัน ดินขี้ตมแบบนี้มันไผ่บ่เหรอ ปลาดินเหนียวเหนียว
บ่ครับไพ่
บ่ไผ่นี่เนาะ เป็นตมเหนียว
ก็เอาป้องขันได้หลาย
โอ้มันบ่เก่งปานนั้นดอก <laughs> มานับตา
โอ้ เต้นคนสั่งสถานการณ์เลย
อืมเห็นดีเลยจ้ะ
หมดว่าหมดว่า <laughs> ขันเฮาไปสู้มันที่เป็นสิตัวปลา
แล้วก็จะเป็นผู้ทออะไรคุณพ่อ
ขันเฮาสู้น่ะไล่บ่จนน่ะมันเก่ง
ออกเลยหลายเอ้ย แต่ว่าขาดตาเด้อ
ตัวใหญ่ปะ ตัวใหญ่ปะ
แขน
แต่เก่าปลาตัวใหญ่มันหาง่ายเด้มันบ่หายาก
แหขาดนะครับ
มันบ่คือปลาน้อย หามันบ่นับตาออกหรอก
ไปทั้งทั้งรถไปแห่หลายดังเนี่ย
เห็นเนาะ
ปลาใหญ่พอน่ะขึ้นอยู่ครับผมแต่ว่าสู้นแล้ว
ตำตึงทีเดียวไม่ดับ
<laughs>
น้องโล่ระดับเอ้ย
ยิ้มรัดแล้วเตะพูดยิ้ม ไปไกลปานนั้น
เล่นเกมฟรีไฟมันอยู่แล้ว
โอ้ยบ่บ่อนบ่อยากบานเนาะ
โอ้ยทางไหนวะ
ตัวนี้ก็บ่บ่อนแม่นติเพิ่นว่าน
บ่ครับบ่
เพิ่นว่านเศร้ากันเด้ น้ำว่าน่ะคุณบ่บ่อนเนาะ
ฉันคือลิงบาป
อืม อ้าว
ไม่ซูนเลยติ
คุบว่าหันแอะคุบว่าท่าน ยานออกแล้วอันนี้
ไปไปยุ่งซอยดอกเดี๋ยวบ้านนั้น
ไปนู่นละ
ออก
นี่ออกอยู่นี่ละนี่ มองนี้น้ำมันลึก
อัน เอานี่ใส่ลูกพี่หรือว่าใส่
โอ้น้องโลยเถอะแก
บอกดอกนี่แหละนะ
มุนตม
น้ำยากระปุ่น
เออ
มีกระชายไปแล้วเนี่ยต่อ กระชาย
โอ้ยป่าต้มเชียงไม่ถือว่าเห็นเลยวะ
เอาขึ้นเลยขึ้นแล้ว
บ้อนนู่นสิ
มันตกใจ นะหมดแล้วหมดแล้ว
ทางโคตรนี่
หมดแล้วสุดแล้ว ของเท่
ตามข้างหมอเลยไล่ข้างหมอเลย
เยี่ยมแล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว
แล้ว
เป็นตมมันหายาก
ตัวแรกแหกมัน โอ้ตัวงามตัวงามปลาแกงปลาแกง ปลาแกง <laughs> ปลาแกงปลาแกง
ปลาคอตัวแรกขึ้นแล้วครับ
โอ้ยนั่นสิงูหัวมันกว้างเลยเฮีย
ปลาตัวงามอยู่ครับปลาแกงมันนะครับ เอาให้อยู่เด้อ ตัวแรกแหกมัน ขึ้นแล้วครับ โอ้ปลาตัวงามเด้อ <laughs> จำเลยดิ
เย้
โอ้ เขาใส่ย่างก่อน <laughs> โอ้งามงามตัวซ้ำปลาแกงปลาแกง
ต้มเลยต้มเฉย
ค้างเลยเจ๊
ครั้งเดียว
นะครับ
ไม่ต้องออกขังหรอก
ผมเลยไม่ได้ยากผมผมแพ้แพ้
เอาของตะแกลงน้ำนั่นเนี่ยเลย
ลิงได้
ตัวงามอยู่ตัวปลา หวยเป็นแปลน
นั่นก็ใส่เกือบเหยียบน้ำแล้วพี่ด่ะ
คือเสียวเถอะนะ
ดาบ ดาบเหยียบน้ำ
เอื้อนแต่ดาบเลยเออบ่เอื้อนจ้าเนี่ยจ้าขึ้นต่อ
เหยียบเหยียบน้ำได้เหยียบหอย หอยเชอรี่ หน่อย เขาเผา ตายง่ายแท้ฮะ เขาเผา แสบบ่น้อ
การว่าหวยนี่พะนะ มีหวยยาก นี่มันมีหวยลงไปนี่
มีหอยอีกบ่
โอ้ยอยากไปบึงแล้ว
ปลาหลายบ่ว่างนั่นปลาหลายบ่
ก็บ่หลายครับผมก็สิมีอยู่ผมมีปลา
ที่ที่ไข่กว่านี้ที่โอปลาข้อน้อย ปลาท่อน้อยเขาเฝ้า
โอ้คนหน่อยเขาเฝ้าครับ
เขาเฝ้า
โอเคเลยไม่เป็นไร
หอยเป็นแปลนเด้อครับผมพี่น้อง โอ้ บรรยากาศแนวนี่ตึกแหนี่คักเลยเหรอครับ แดดแดดนี่ อ้อยปลานี่มาหลงหลงมาอยู่นี่โอ้ยงามคักขนาดเลย ให้อ่าวนี่มันเป็นทุ่งหน้าอ่าวหน้าครับผมเพิ่นเอาอ้อยมาลง พี่น้องแนมไปมาให้จึมกึมอยู่ อ้อยสวยงาม อ้อยลงให้หน้า อ่าวนี่สิบ่ค่อยมีอ้อยครับผมมีเจ้าเดียวนี่ งามคักขนาดจึมกึมเลยครับ
ส่วนอยู่ดิเดี๋ยวเดี๋ยว ไปใส่ผู้ป่าตัวนี้มันเน็กเข้ากันส่วนอยู่
จะมีปลาหลายตัวอยู่ครับผม ตอนนั้นก็เนียกไปแล้ว เนียกไปแล้ว เห็นปลาคอใหญ่ขึ้นตัวหนึ่งแล้วครับ
เอาป่าพ่นซ้ำไปเตี้ยได้เตี้ยได้ตัวนึงเตี้ย ปลาสองฟอง ตัวกระบอกบ้านให้มันบ่ มันบ่อนมันปลาดุกบ่ปลาคอ เตี้ยคือปลาดุกเตี้ย
เพิ่นเอาดินไปเฮ็ดหยัง เอาดินไปตรวจบ่หรือเอาดินไปปลูกต้นไม้
ไปนั้นอุ้ยรุดจอดกระสือเนี่ย มันได้ฟ้องแม่แม่มักแต่คนใจใจนี่ละสร้างเลย
เออจะเลียนแบบพนาต่อ
อุดทอไว้ครับผมน้ำที่นี้ออกจากหน้าก่อน ขันบ่อุดเนี่ยน้ำรักนี้เบิด เป็นรองรองน้ำ
หอมท่อไม่กันนะเนี่ยปี
แดดคักขนาดครับผมมื้อนี้ แดดเปรี้ยงเปรี้ยง
ห้ามเตือนแล้วพอ
เดี๋ยวปลาหอยนี่ละเนี่ย
เห็นไป
บ่ซุ่นซุ่นระบอบแล้ว
นี่ร้านนี่แหมาก่อนเนี่ย
นั่นแหละข้างหน้าแหละ
ข้างหน้าใส่
นี่แหละ
พูดดิ
มอตรงนี้บ่มีนี่มีอยู่นี่
ใช่
นี่นี่
ฟังพี่ไม่หรอ
ฝากโนนๆมาหาไม้กี่ดีนี่
มีไหม
รถกลางบ่มี
จั่ว โอ้ยจะแตกแล้วฮะหันงม
ข่อยไม่เหียงหามันเห็นอยู่นี่ นี่เขาเนี่ย งุ่มถือก็ดีก็เป็นห้อยไง
แม่ลืมดิ โอ้ไผ่เลยนั่น ไผ่เหรอคุณเนี่ยคุณ
แม่นบ่ไผ่ป่าบ่มันไผ่ดูแหบ่ โอ้ย
ไผ่บ่คอแง่แล้วครับครูมันใจให้
มันมันแล่นตินั่น
แม่น
ไผ่ยาวๆไปจังซั่น ออกแล้วคันไปจังซั่น
ดินแบบแบบอยู่ใส่ละ บ่อยู่ว่ะ
มันใจให้ไหมวะหัน
ไผ่ยาวๆ
แจ้งว่าข่อยเหยียบปลารอบแรกเที่ยเดียวบ่อยู่กับหมวก
ผมก็เห็นอยู่เนี่ยเหยียบทุ่นทะเลกิน
คันเฮาซูนน่ะมันเป็นจังซั่นน่ะป่า
ทุ่นที่นึงแล้วไปใส่มัน
คันซูนน่ะเพิ่นสิหายากเลยบัดนี้
อยากแต่บ่ซูนเตะ
สามหกเจ็ด
ย่านแต่เมืดมือว่าส่วนจักเตียน
เจ็ด สิบสี่ผืน <laughs>
พ่อไอ้บาทนะ นี่คือน้ำพ่ออะไรครับไปใส่
โทษดาบก็ได้ว่าดาบ
เลยเลย เอาก้อนมันเหย้าตัวจะเอาตอนแรงหุ่นตอนบ่ายหุ่น
บ่บ่เอาบ่เอาย่านคู่ขนาด
นี่ในต้มชั่วโมง
ย่านไอ้ต้มซูโม่นี่บ่เอาคู่นี่
นี่แม่งไม่ได้นะ
ฮะ
จะหาให้ไม่ได้ไหม
แม่นปลาดุกว่ะ
อ่ะ ดูมากเลย
ลูกหน่อย
แล้วสวยแล้วลาไปเตี้ยก็ได้แล้ว
ให้มันนี่ติ
นี่แต่ก็เป็นปลาดุก
นี่เด้อ
โอ้อันนี้สูตรประคอคักนี่นี่ดืดๆอยู่ไปใส่บุ
ไม่ได้เป็นปลาดุกว่ะ เดี๋ยวไปก่อน
แหอยู่ปลาหลุดนี่
ปลาดุกเนี่ย
ทุ่นเขาในแห
หมดอีกแล้วหมดอีกแล้ว หมดอีกแล้ว
หมดโล่คือดัก
โอ้ยแม่ดาบเว้ย
นั่น
นั่นล่ะตีกัน
สมมาจากหนองคายตัวนี่แม่ ลุ่มน้ำโขงอยู่ตัวนี้แม่
เฮ้ยเฮ้ยยศยศยศไป
อืม
แน่
ทางปุ่นกระส่วน
เจียนลำปาวก็จะเอาอีกเด้อตัวนี้
เอา มันเป็นตัวนี้มันคือตัวน้อยแล้วนี่
มาจากเจียนบ่นี่
เพียงต้มเลย
มันเป็นตัวนี้ดอกบ้อนบ้อนน้อยนะ
ปากคอ
โอ้คืออยู่ไกลกันเนาะพอเลย
ออกตาว่ะ โอ้ยออกตา
เออ
ออกตาเนี่ย
บ่อันนี้รุดมือ
แหแหดังข้างไปเสีย
พอดีคุ้มตูดเอาปลารุดมือเรา ไปใจนอกบ้านนี้พอข่อยเสีย
โอ้ยตัวน้อยๆออกไปเหรอ
ผมรุดมือไม่เสีย จับได้ไม่แหดิรุดไม่แหหลับพอดีไม่เห็นดิบัดนี้
แหห่างโหดอ่ะ
ปลาข้อน้อย เอื้อ อืมใส่ใจตรงนี้ดู ให้ตัวบ้างแม่มันเถอะเสีย
อยู่ในหัวเกี่ยว เดี๋ยวเราไปให้ไปในหัวเอา
เหลือกลางห้วยไหมกลางบึงมันไหม กลางเลย
ไม่หยัง
มือรวยไปนึงเนี่ยขี้ตมหมดไหม
ปลาไหลบ่
บกกันแล้วปะ
ฮะไปซิ่วสิ
เอาน้ำบกวะกันแล้วปะ
ควันใหม่เหมือนเหมือน งาใหม่อยู่เลือกคุณ
แล้วมอตัวนี้ออกอยู่นะฮะ
นั่งเลย
ฮะ
ปลาก็น้อยแต่ว่าเน่า หายากหาแค้นด้วย
แหปลาซิวมาตึกอยู่นี่ ไม่ได้ตัวน้อยหมดเลย
จากแล้วแรงก็ต้องแหงาน
ให้ด่างนี่ห่างโพดมาอยู่ ที่ดอกป่าตัวใหญ่ นี่ออกแล้ว ลอดตาออกเลย
ที่ออกไปแห
เอาลอดตาออกนะแหห่างเลย
แหน้อยไม่ได้เตี้ยขอมท่อนั่น ไล่ออก
ยำมึงไหมก่อน น้ำมีตัวมัน บ่อนมันเป็นหาน้ำบื้อบื้อบื้อ ปฏิปลาป้นเปรี้ยวนี่ล่ะความหมายกันตามขวยมันว่ามันมันก็ตัวน้อยแค่นี้
ลูกเขาอยู่ไหนมันลงมามันดันออกเด็กเข้าลงมาเลยมันดันออก
แม่ก็นานน่ะปลาเปรี้ยวก็น่ะ
เอาจิ๊บมาสิ จิ๊บมาสิ
คลิปเขมรเหรอ
ฮะนี่แหยังหมาเขาจิ๊บไหนจ้ะ
ออกแล้ว
แหผมหมาเขาจิ๊บแมว เอา
ตามันนี่
จิ๊บแมว ออกแล้ววันนี้ เขาว่ามุมแก่แล้ว
บ่ไปใส่หรอก ขึ้นอยู่นี่ก็ตัวใหญ่อยู่นี่
ทำกันบ่
งานดัง
ออกมนมนหลุดเท้าออกเลย มันเหยียบเม็ดเข้าบ่ต้องหวาดพื้นไง
เข้าดังแล้วเข้าดังแล้วยึดเลาะดังแล้ว
ไอ้นี่เราอยู่มุมเลยเดี๋ยวนี้
แค่
เดี๋ยว ฮะ
คือแหเลยเฮ้า
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวนี้
ดึงแล้ว
เดี๋ยวแหเดี๋ยวเอาพื้นนั่นลงมาเอาพื้นนั่นจะไปจะไปตามอยู่สองแหเดี๋ยวนี้
เลยเลาะ
ขาตีน
เลาะสังมีแหบ่
บ่นี่เรียบร้อยบ้านเดียวไปบ้านเนี่ย
ว่าจะบาด
ไปบ้านรถรอสร้าง
เดี๋ยวจะเฝ้าไป ตามเพิ่นยังโตอยู่นี่
ไปบองที่มีเป็ดแม่นบ่
เออ
ไปซื้อเป็ดพ่อ
เดี๋ยวพาถือเป็ดเนี่ยล่ะเฮาลากินมาตั้ม
อยากลาบเป็ดพะนะ
สิไปบองที่มันมีเป็ดเล่นน้ำนั่นเตะ
เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่หมาจรมากัดของเราสิบกว่าตัวพุ่น
กัดเป็ดเตะ
แม่น
ซื้อเมียนี่
ซื้อเมีย
สิบกว่าตัวแล้วก็บาดเจ็บอยู่แน่นั่น
ไปลาบ
สามตัวมันบาดเจ็บ บางทีสี่เครื่องหมดซั่น หมาเพิ่นมันติดสัตว์นะบัดนี้หมาจรทั้งผลนึงได้เข้ามา
หมาจอนหมาจอน
นั่นทงอยู่
หมามันติดเซิงมันมาน้ำกัน
อ่ามันติดเสื้อมันก็เลยเข้ามาปกติมันบ่เคยเข้ามามามาเห็นฝูงเป็ด <laughs> มันเทิงเลย
อุ้ยบอลมันคือจั่วใช่ไหม
ปลาบอน
กัดกองไว้ว่า
กัดจนหมดเลยเด้แต่เพิ่นได้กัดมา
แม่น
ไปที่หน้า
บางนี้
กัดถิ่มซื่อๆได้บ่แม่นกัดกินเด้
กัดจนหมดฝูงเลย
เพิ่นตื่นมาเนี่ยซื้อมันตีสี่
นั่นทั้งเล่นได้
นี่
หอดบ่เพียงแอวซะ
กัดเป็ดน้อยก่อนบัดนี้โดดเข้าคอกใหญ่ว่าซั่น
ปลาง่ายก็ได้
ไล่ท่าน
ไอ้วันไปไป
คุยนี่เนี่ยได้แต่ก็มาแต่เดียว
เหยียบปลาสามตัวแล้วนั่นเลย
โอ้ยว่าเนี่ย
แฮดลีดได้โตไปแล้ว
เหยียบปลาสามตัวนั่นเลยตัวอยู่
ได้แท้เหยียบป่าไหม
แรงคนนี้ป่ะเนี่ย ที่จกคอไปเนี่ย
มาคุยนี่ละ
ปลาอยู่ในท่อเด่น
งัวเด้อ ขึ้นมางัวเด้อ
คันมีท่อเถอะนะเวลาเฮาเล่นน้ำสิละปานเข้าไปลีในท่อ
นี่ ยอดดาวนะ
โอ้อะไรออกทอแล้ว
โอ้ขอนไม้ตัวนี้
หน่อยทอจักสี่โลนี่
ยอดดาวแล้ว
โอ้ปลาเค็งตัวนี้ห้ามเอ้ยหลวบคูบออกไปเดี๋ยวก็เออฟังนี่ ไว้ก้อนเล็กเข้ากัน
เอาเลยพี่นะทางขวดนั่นเจิบเจิบ
หัวกันบ้านเลยคู่นี่
โอ้เด้อ ใช่ป่ะ เนี่ยดังนี่ห้างก็ดังกันวะ
เอาเลยเฮ้าแหเอาที งูแหห้างเข้าไป แหเอาที
ช่วงนี้มันเป็นแหจอบนะ บ้านเดาก็ถือก็
แหโป้ฮัดทื่นไปเฮ้า
โอ้ดังนั้นเป็นทีว่าดังขาดเลยเดี๋ยวปิดเน็กกันมาอยู่ เดี๋ยวมัดมันจุ่มมันไปเลย จุ่มตีนกัน
ไม่เห็นมันไม่เห็น
เดี๋ยวไปเพชรหาพื้นก่อน
เหยียบเลี้ยวไปเร็วๆเนี่ยไม่เห็น
อ๋อ มันชุ่นบ่
มันไปที่แรกเลย
คืออันออก
นายปลาดุกฮะ
คืออันออก
บอกเขาเลยดัก นั่นแฮกที่
ทางเหลือเข้าไปเนี่ยก็เนาะ
แหวละเพี้ยนแหก่อน
เอาปลาเค็งกันก่อน
แก๊สเบิร์ดแก๊สเบิร์ด
เค็งที่ตายนะครับเค็งนี่
แก๊สเบิร์ดแล้วดับ
วดปลาเค็งเข้ากันโอ้ เอาเดี๋ยวใส่เสือมูลแล้วว่าปลาเค็ง
เดี๋ยวเติมแก๊สก่อน
ไม่ได้จ้ำน้ำดอก
เอาลูกพี่ออกให้แล้วใส่สองตัวแล้ว
โอ้ยจำแต่
ผมมันแล้วหาไม่เห็นดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตายก่อนเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
ไม่บาดา
ยังงัด
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มวยซุ่มมวยซุ่ม <laughs> นี่ละปลา
ได้ต้มแล้ว ได้กินตอนแล้วเนาะบาท
ปลางามครับผมปลาตัวงาม แต่ปลาเกียง
ได้กินตอนอยู่
ปลาซ้ำนี่แหละมันหายาก
เดี๋ยวไม่เห็น
กันตัวใหญ่แท้ๆมันก็หาง่าย ตัวซ้ำนี่หายากยาก ไปดีเด้อ
โอ้ย โอ้กำหัวมิดหาง
เดี๋ยวหาแหใหม่ก่อน
นั่นละบ่ได้จ้ำน้ำเอาดอก
อากาศมื้อนี้เอาการด้วยครับผม อากาศร้อนครับขนาดครับผมแดดอู้เปียงๆเลย ตึกป่าก็บ่ค่อยได้ดอกครับปลาคอบ่หลาย เดี๋ยวเพิ่นถึงใหญ่ว่างใหม่ล่ะครับ
แช่ไว้ก่อน
ปลา ขาวปลาคอน้อย สุดยอด แดดมื้อนี้ครับ โอเคครับผมพี่น้องขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผม ขอบคุณในหลายที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณในหลายสวัสดีครับผม